จะมีอาการหน้ามืดวิงเวียนหัว เหนื่อยง่าย หายใจหอบ ครับผมสมศักดิ์ อายุตอนนี้ก็ 71 ปี อาชีพก็หลังเกษียณมาแล้วก็ มาทำสวน ผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ คือเวลาเข้าสวนเนี่ยออกไปกลางแดดเนี่ยได้ไม่นานจะมีอาการหน้ามืดวิงเวียนหัว เหนื่อยง่าย หายใจหอบ พอดีลูกสาวซื้อเจลมาให้กิน นะฮะมันมีอยู่2ตัวด้วยกันก็คือ ฮาร์ด นะฮะฮาร์ดนะฮะซองสีเหลืองนี่กับยูมิซองสีเขียวนะฮะอันเนี้ย การที่เคยเป็นอยู่นะก็ดีขึ้น ไม่มีอาการหน้ามืดหรือเหนื่อยง่ายเหมือนเมื่อก่อนทำงานในสวนเดี๋ยวนี้อยู่ได้ตลอดทั้งวัน